ช่างเต่าครับวันรถคุดกันนี่เป็นอย่างไ้ครับอ่ากันนี่เนาะครับมาเปลี่ยนไทยแล้วก็เช็คระบบต่างๆเนาะครับพอตัวเช็คคุบนี่พบปัญหาอย่างไรครับผมอ่าคือปัญหาตีพบนะครับคือน้ํามันเครื่องเนาะดําแล้วก็น้ํามันไฮดรลิกนี่ขาดเนาะครับก็ได้ทําการเปลี่ยนให้ลูกค้าได้เรียบร้อยแล้วเนาะแล้วก็ยังมีจุดเพิ่มเติมก็คือสายไฮดรลิกนี่รั่วเนาะครับ ชุดสายไฮดรอลิกรล่วเป็ี่นบางเส้นเนาะครับก็ได้เปลี่ยนให้ลูกค้านะครับคือการซึ้งหล่อก็ตามการใช้งานเนาะครับแล้วก็รถพุดนี่รุ่นอะไรอย่างครับผม KX91 นะครับ KX91 ครับผมขนาดสามตันไหมครับครับผมแล้วก็การตัวเช็คนะครับแล้วก็มีจุดซ่อมเพิ่มนะครับก็คือจุดนี้เนาะครับแหงอ้อยกับแหงม้อน้ำนะครับรุ่น3ามตันนี่คือจะแคบน้อยเนาะครับ จุดตรงนี้ครับจะมีเศษสิ่งโสกกรปกเยอะนะครับปุ่นหรือว่าจะเป็นเศษใบไม้เนาะครับติดตรงนี้นะครับเนี่ยคือมอน้าอุดตันเนาะการระบายความร้อนต่ำเนาะเนี่ยคือเรื่องยนต์ความห่อนขึ้นเหลวเนาะครับคือลักลักตัวนี้คือลูกค้าบรได้ทาความสะอาดนะครับคือฮับปกตินี่ต้องทําทาความสะอาดทุกวันนะครับครับก็เลยแก้ปัญหาก็คือแก้ลื่นมาล่างนะครับทําความสะอาดใหม่ครับ แก้ไขให้ลูกค้านะครับแล้วก็ร้องเครื่องยนต์ออใจได้ปกตินะครับ I'll always show up and make a statement. I'm gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some modestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it. I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages. A vacant modern kingdom for the taking Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. No I don't take shit, I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.